และทั้งหมดนี้ก็คือเจาะกีฬา
สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งตกใจนะคะเพราะว่า
จัดนะครับช่วงต่อไปให้ติดตามสเต็ปกีฬานั้น
ทาครีมไว้แล้ววันนี้จะมาแต่งหน้าชิลๆนะคะ
จากนั้นผม
เพราะว่าเดี๋ยวตอนเย็นจะออกไปกินข้าวกับเพื่อน
สำหรับคนที่ทั้งรักบอลหรือไม่รักบอลทุกคนน่าจะพอรู้ว่า
เอ่อ อันนี้คือหน้าที่ลงโลชั่นแล้วก็
แรงต่อต้านคุณวรวีมักกุดี นายกสมาคมฟุตบอลนั้นสูงมากถึงขนาดสมาคมนักข่าวช่างภาพกีฬาแห่งประเทศไทยตั้งฉายาคุณวรวีว่า
ครีมไว้แล้วนะคะ ในส่วนของการลงโลชั่นจะใช้เป็น ฮาดะลาโบสำหรับช่วงเช้านะคะเพราะว่า
อะไรอะไรก็ดี
ไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วแต่ใครจะชอบนะคะสีน้ำเงินสีอะไร
เกิดเรื่องอะไรคุณวรวีจะถูกโจมตีตลอดการชนะการเลือกตั้งครั้งล่าสุดนี้
แล้วก็ตามด้วย เอ่อ
อาจบอกได้ว่าเป็นการ
กานิเย่ที่ลง
ชี้ตาย
ใต้ตา
หากทำดีอาจพลิกสามร้อยหกสิบองศากลายเป็นวีรบุรุษแต่หากไม่มีการเปลี่ยนแปลงชื่อเสียงก็อาจจะถูกยี้ไปตลอดกาลวันนี้ทุกคำถามที่อยู่ในใจของคนไทย
บวมๆตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นแล้วเราก็ลงพวกเอ่อกันแดดนะคะแล้วก็พวก เอ่อ อ๋อลงกันแดดไว้แล้วนะคะ แต่ก็ตัวต่อไปก็จะลงเป็นไพรเมอร์ตัวนี้ ใช้ดีนะคะ โดยวันนี้เราจะใช้เป็น
สวัสดีครับ
บี บี ของตัวลาเนสนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องการอะไรที่มันปกปิดมากถึงเป็นงานกลางคืนก็เหอะนะคะแต่ว่า
นี่คือคอนเทนต์กีฬาแชมป์จาก กีฬาแล้วก็คนไทยทุกคนนะฮะอยากจะเห็นมากวันนี้เรา
เราจะเน้นเอาเบาๆนะคะ
จัดไปฮะ คุณวรวีมักกะดีสวัสดีครับ
แต่ปกติวันทำงานเนี่ยจะไม่ใช้ จะไม่ค่อย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้บีบีแล้วนะคะ
วันนี้ผมอาจจะต้อง
แต่ว่าวันนี้เป็นงานกลางคืนแต่ว่าเราก็อยากให้มันลุคแบบใสๆหน่อยนะคะ
รบกวนขออนุญาตคุณวรวีสองอย่าง อย่างที่หนึ่งผมอาจจะขออนุญาตถามแบบ
วันนี้มีแสงเห็นไหมจะเห็นหน้าหมดเลย
แรงๆเลยนะฮะแล้วก็ขออนุญาตคุณวรวีตอบคุณวรวี
แล้วก็เราเอา
สบายดีไหมฮะช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาเครียด
ตัวไพรเมอร์ลงก่อน
ผมต้องขอขอบคุณนะที่
นะคะ ทาทั่วเลย
ได้ให้โอกาสผมมา นั่งคุยแล้วก็เปิดใจกันอย่างตรงไปตรงมาเนี่ยเครียดไหมผมไม่เครียดนะเพราะผมประเมินสถานการณ์ว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับ คือกะไว้แล้วว่าต้องเจอวันนั้น ครับผม คนที่ต่อต้านคุณวรวีผมใช้คำนี้เลยแล้วกัน เขาก็จะพูดบอกว่าฟุตบอลเนี่ย ล้มเหลวเพราะคุณวรวีแต่วันนี้ผมต้องการให้รายการของผมเนี่ยเป็นรายการฟังความสองข้างอ่ะคือเราได้ยินคือคนถล่มผมว่าทนเห็นมาเยอะแล้วผมถามคุณวรวีตรงๆเลยว่า
มันจะสั่นนิดนึงนะคะ เพราะว่า
สิ่งดีๆที่คุณวรวีได้ทำให้กับวงการฟุตบอลไทยเนี่ย
เอ่อวางตั้งกล้องบนที่นอน
แต่คนไม่ค่อยพูดถึงเนี่ย
นะคะ
มีไหม คือเอาเจ็ดในช่วงที่ผ่าน
ระหว่างรอนะคะกับคนตอนนี้ช่วงนี้รู้สึกปากแห้งเพราะว่าอาจจะกินน้ำน้อยนะคะ
เราประสบความสำเร็จมากมาย แต่ยกตัวอย่างเราเป็นแชมป์ซีเกมถึงแปดครั้งเคยเข้ารอบ
แล้วก็ ตรงด้านข้างเนี่ยรู้สึกแพ้ยาสีฟัน
เอเชียนเกม
ก็เลยมีตัวนี้
รอบรองชนะเลิศสามครั้ง
ตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ
ผมเนี่ยผมเป็นผู้จัดการทีม
เป็นลิป
พาทีมฟุตบอลทีมชาติไทยไปฟุตบอลโลก
ลิปมัน ทาทิ้งไว้ระหว่างที่เราแต่งหน้ารอนะคะเอ่อแต่งหน้า
อายุไม่เกินสิบเจ็ดปีที่อียิปต์เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมก็ทำอะไรมามากมายพอสมควรเมื่อเหยียบย่ำผมไม่สน
แต่ แต่แตะทาลิปเมื่อกี้นะคะ
อะไรเลยแต่ผมไม่มีแพ้
ที่เราทาไว้ระหว่างรอที่รอรอหน้านะคะ
ร้องขอความเป็นธรรม
เดี๋ยวต่อไปเราจะเริ่ม
รู้สึกว่าเขาบอกว่าคุณวรวีไม่ได้รักฟุตบอลไทยจริงครับแต่ว่าคุณวรวีอาจจะได้ผลประโยชน์จากสมาคมฟุตบอลเยอะจนขนาดไม่อยากจะทิ้งตำแหน่งนี้ไป
ขออนุญาตติดคลิป ต่อไปเราจะเริ่มนะคะโดยการลง บีบี ที่บอกไปว่าเราจะใช้เป็นตัวลาเนส ตัวนี้ใช้ดีนะคะ เขาจะมีพับมาให้นะคะ ข้างในแล้วก็สามารถถอดเปลี่ยนได้ แต่ว่า
เร็วไม่เว้นแม้แต่จุด
เหมือนว่าปกติเราจะไม่ค่อยถนัดใช้
Revitalize
ตัวพับเท่าไหร่
สกัดจากน้ำนมธรรมชาติ มีส่วนผสมของวิตามินอ e ีและ
แล้วก็ลงไป
สะอาดสดชื่นอย่างมั่นใจ
ค่ะ หลังจากที่เราลง เอ่อ บี บี แล้วนะคะ วันนี้เราจะลงในลุคแบบเบาๆ ในลุคแบบเบาๆนะคะ เพราะว่า จะ เป็นเหมือนกินข้าวกับเพื่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ ปาร์ตี้กับเพื่อนๆเล็กน้อย แค่นั้นเอง นะคะ
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ
จะพยายามแต่งให้เป็นแบบฉ่ำๆโกโกนะคะ ที่ตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่นะคะ ส่วนคอ เดี๋ยวเราจะมีอีกตัวหนึ่งที่มาลงนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเรามี ของเยอะ เราก็จะเอาตัวที่เราไม่ค่อยได้ใช้อย่างเงี้ย เอามาลงตรงช่วงคอก็ได้อะ สีอาจจะไม่เหมือนหรือว่าเพี้ยนนิดนึง เราก็พยายามผสมให้มันได้สีกันนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาทาแป้ง วันนี้แป้งที่ทาคือ บอกแล้วนะคะว่าเราชอบใช้แป้งฝุ่น นั่นก็คือจะเป็นตัว อืม ไม่ได้เอามา อ๋อ ใช้อันนี้ก็ได้ แป้งฝุ่นของ มิสทีน ตัวนี้ยังไม่เคยซื้อมายังไม่เคยใช้ เดี๋ยวว่าจะมาลองใช้ดูนะคะ ประมาณกดซับเกลี่ยที่ทั่วใบหน้าและผิวกาย ทั่วใบหน้าอะ เรามาลองใช้ของตัว บี บี Powder Root Powder ดีกว่านะคะ Wonder Root Powder ของ Mistine นะคะ อันนี้ซื้อมายังไม่ค่อยได้ใช้เลย ตอนแรกก็จะใช้ตัว Laura Mercier นะคะ เดี๋ยวมาทาดูนะคะ พับ เราก็ซื้อพับแบบเนี้ยตลาดทั่วไป สิบ ยี่สิบบาท นะคะ ลองเลยค่ะ ไม่ได้แกะเลย มันมีพับอยู่ข้างในด้วย เยี่ยม มีพับอยู่ข้างในนะคะ ของ มิสทีน มันอาจจะออกเป็นแบบวิ้งวิ้งนะคะ
รวมมูลค่ากว่า ยี่สิบสาม ล้าน
อ่ะ เราก็มาแกะเลย เห็นไหมคะว่ายังไม่ได้ใช้ ซื้อมาได้สักประมาณเดือนสองเดือนแล้ว แต่ว่า อุ้ย ฝุ่น
คุณก็รับได้เพียงเปิดบัตร
อืม
พิมพ์ เค ดี ตามด้วยเลขบัตรสิบสองหลักสุดท้ายมาที่ สี่ห้าสี่ห้าแปดแปดแปด แจกจริงทุกวัน เก้า กันยายน ถึง สิบสาม ธันวาคมนี้สอบถามโทร
จะเลอะไหมเนี่ย
ศูนย์สอง แปดแปดแปด แปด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 
แป้งฝุ่นใหม่ที่ให้เนื้อเนียนละเอียดนุ่มนวล ช่วยผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่ง สไตล์สาวเกาหลี
สำหรับบำรุงร่างกาย
ส่วนอัน จำไม่ได้ว่าซื้อตัวไหนมาที่มันเป็นแบบ อ๋อ นี่ไง Glowing Glowing จะเป็นตัวนี้นะคะ เราจะใช้สองอันนี้
รีฟอร์ม ยาแก้ไอตราอาปาเช่ เพชรเกษมที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
แปะเข้าไป
ก็ยังยืนยันค่ะว่าจะยังคงปักหลักชุมนุมแล้วก็ปิดพื้นที่กันต่อไปแต่ว่าจะเปิดถนนสองเลนขาขึ้นพื้นที่หนึ่งในสี่จุดและได้แจ้งความดำเนินคดีไปแล้วค่ะ
ฮ่า เฮ้ย อันนี้คือซื้อมาลองนะคะแป้งมิสทีนตัวนี้ที่มันเป็นวิงวิงชื่อ
ข่าวได้รายงานเพิ่มเติมด้วยนะคะว่า ตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ สี่หนึ่งศูนย์ ขาล่อง ใต้เป็นต้นไป
บี บี Wonder Root Powder เนี่ยพอทาไปแล้วรู้สึก
มีการตัดเส้นขวางถนนเพิ่มเติมด้วยค่ะ
เออหน้ามันก็ดูบางดีนะชอบ
เราไปดูภาพล่าสุดที่มีการเปิดเผยขึ้นมานะคะเป็นภาพแผ่นดินไหวไต้หวันที่ชิลีที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ค่ะ
มันคล้ายๆกับ แป้งที่เราใช้ประจำนะคะ ก็คือตัวนา แต่ว่า รู้สึกว่าจะมันจะออกแนวเหลืองๆเพราะว่าซื้อตัวสีเหลืองมา
แผ่นดินไหวไต้หวันเมื่อวานนี้นะคะวัดความรุนแรงได้ หกจุดเจ็ด ริกเตอร์ ศูนย์กลางอยู่บริเวณเมืองหูเลียน
ซึ่งมันก็เหมาะกับหน้าเราอยู่แล้ว เพราะเราเป็นคนผิวออกเหลืองๆหน่อย
อยู่ลึกลงไปใต้ดินยี่สิบกิโลเมตรค่ะนอกจากนี้ก็ยังเกิด after shock หรือว่าแรงสั่นสะเทือน
จ้ะ อืม ไหม หน้ามันจะแบบวาวๆนิดนึงนะคะ แต่ แต่มันก็เบาดีนะคะ ใช้ง่าย เอ้ย ใช้ก็ ก็โอเคนะคะ ราคาก็ไม่แบบไม่ได้แพงมาก ประมาณร้อยกว่าบาท แล้วเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะมาใส่หน้าให้มันดูแบบวาวๆโกโก้นะคะ โดยใช้ตัว Mistine Glowing นะคะ Shimmer อันนี้เขาบอกว่าให้เกลี่ยทั่วใบหน้านะคะ หรือว่าจะใช้ทาตัวก็ได้ แกมองว่าถ้าทั่วทั้งหน้ามันจะเป็นแบบ ฉ่ำโบ๊ะเกินไป เราจะมาใช้แบบแค่บางส่วนเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็ยังไม่เคยใช้ ซื้อมาก็ยังไม่เคยใช้เหมือนกัน อ่ะ เราใช้แค่แตะน้อย แล้วก็กดไปตรงที่ที่เราอยากจะให้มันฉ่ำๆวาวๆนะคะ
และอินเทอร์เน็ต ซึ่งทั้งสองบริษัทวางแผนว่าจะสามารถเปิดบริการเพื่อให้ชาวเมียนมาใช้งานโทรศัพท์มือถือได้อย่างเร็วที่สุด ประธานกรรมการบริหารของบริษัทเทเลนอร์กล่าวว่ารัฐบาลเมียนมากำหนดให้บริษัทต้องวางระบบให้เสร็จภายใน แปด เดือน ซึ่งบริษัทก็หวังว่าเมื่อถึงเวลาจะเริ่มให้
ของก็อยากให้มันฉ่ำแค่ช่วงนี้หน้าผาก จมูก
กว้างด้านการแสดงความเห็นอาจจะนำไปสู่ปัญหาทางสังคมในเมียนมา
แล้วก็ ตรงนี้ด้านข้างที่เราต้องการให้แบบมันฉ่ำๆอ๋อ
รัฐบาลเมียนมา
แล้ววันนี้ไม่ทาคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ เพราะว่า
แค่ไหนเพราะต้องอย่าลืมว่ากลุ่ม
เอ่อ คอนซีลเลอร์ใต้ตาเนี่ย
นี้ก็เป็นกลุ่มเดียวกับที่เคยใช้กำลังทหาร
อืม จริงๆมันก็จำเป็นนะนะ แต่ว่าสารภาพตัวว่าเราลืม
เท่านั้นเองครับ คนเมียนมาได้ชื่อว่าเป็นชาติหนึ่ง
อ่ะ ถือว่าเป็นการลองแล้วกันนะคะ หลังจากที่เราทาโดยพับแล้วเนี่ย ไก่ค้นพบว่าตัวนี้มันเหมาะกับการใช้แปรงปัดนะคะ สำหรับทำให้วาวแบบ เป็นตัวไฮไลท์ได้เลยนะคะ แล้วก็แต่ว่าไฮไลท์เขาจะ เกล็ดเม็ดจะใหญ่นิดนึงนะคะ เวลาทาแล้วมันแบบจะออกแอบวาวๆนิดนึงอะค่ะ โอเค เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทาตากันนะคะ ตาที่จะใช้เนี่ยวันนี้ ในเมื่อเราทาแบบลุค glow glow วาวแล้วนะคะ แกก็เลย จะแนะนำว่าให้ทาเป็นสีทาตา แบบ ใสๆชุบุนะคะ ตัวที่ได้ มาคือตัว Into It นะคะ อันนี้ประมาณไม่กี่บาทในวัตสันมีนะคะ สีจะเป็นอย่างนี้ สีม่วง โทนม่วงออกชมพูหวานๆนะคะ เดี๋ยวมาทากัน จะบอกว่าทาแล้วสวยมาก นะคะ อือฮึ เราจะใช้ตัวที่ทานะคะ เป็น นะ หาแปรงก่อน ไม่เคยทำคลิปแล้วได้เร็วเลยค่ะ มีแต่ช้าตลอด อ่ะ เจอละ พู่กันเราจะใช้ตัวซิกมานะคะ แปะสีแรกที่จะทาคือก็จะเน้นให้เป็นสี ไล่ตามระดับนะคะ เราจะใช้สีนี้ก่อนในพาเลตตัวนี้ นะคะ สีที่หนึ่ง นะคะ สีที่สอง แล้วก็สีที่สาม สีเราอยากจะเน้นอะไรก็ว่าไป แต่ตัวที่ไก่จะทาคือให้เป็นเน้นแบบเบาๆ เห็นไหมคะ ทาครั้งแรกก็เป็นไฮไลท์แล้วอะ
เวลาทำงานเวลาเข้าฉากก็จะต้องมีฉากที่แนบชิด แต่เราก็ไม่กลัวค่ะ รู้ไหมทำไม คุณล่ะ กล้าไหม
นะ สีที่สอง เราทาสีที่หนึ่งแล้วนะ ต่อไปก็เป็นสีที่สอง เออ สีที่หนึ่งขอย้ำอีกนิดนึง
รักษาให้หายากเพราะเสมหะเหนียวข้นเกาะติดจนติดขัดใช้ไลโซวอนมีตัวยาบรอมเฮกซีนช่วยละลายเสมหะ
สีที่สองนะคะ ออกสีชมพู
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้
สีนี้ทาลงไปได้เลย
ไม่ใช่สไตล์คุณ แล้วจะทนอยู่กับผมขาวไปทำไม สลัดทิ้งไปด้วย Just for Men Great Target Technology เปลี่ยนเฉพาะผมขาว เพียง ห้า นาที คืนสีผมเดิมให้คุณ สลัดผมขาวทิ้งไป Just for Men ป้องกันทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ด้วยถุงยางอนามัยดูเร็กซ์ที่มีทั้งแบบบางกลิ่นสตรอเบอรี่
สีชมพูนะคะ
อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสาร
สิบสอง นาทีแล้ว เดี๋ยวกันนะ